กระหอกนะครับกระหอกกับกระจ้อนนะครับ กระจ้อนเริ่มมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับกระจ้อน นี่เป็นกระจ้อน ปากเขาจะแหลมๆนะครับปากเขาจะยาวๆนะครับหูใหญ่ หูใหญ่กว่ากระรอกนะครับ เขาเคยได้กินนะครับเขาก็มากินคือเก่านะครับกระจ้อนตัวนี้นะครับ ฟันของเขานะครับก็ บ่คือกระหอกนะครับกระจ้อนเนาะฟันของเขาก็เป็นอ่าสีกเลี้ยวเลี่ยงกันนะครับเป็นเป็นฟันเลี่ยงนะครับเนาะ เลี่ยงแถวนะครับ บ่มีฟันหนาเหมือนกระรอกนะครับ กระรอกนี่จะมีฟันหนานะครับ แต่กระจ้อนบ่มีนะครับ กินคำใหญ่นะครับกระจ้อนตัวนี้นะครับ คงจะหิวนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็แดดร้อนนะครับเนาะหากินก็ ยากนะครับดินแห้งกระจ้อนหากินยากนะครับอ่า บ่คือช่วงหน้าฝนนะครับหน้าฝนนี่ มดแมงนะครับเนาะแมลงใต้ดินนะครับแมง แมงแกบนะครับ มีพอได้กินนะครับแต่ช่วงนี้นะครับฝนบ่ตกมานะครับก็ ทำให้ พื้นดินแห้งนะครับ แมงแกบแมงหยังก็บ่ค่อยมีแล้วนะครับ อาจจะหากิน ลำบากแน่นะครับก็ ไปกิน ผลไม้ก็หายากนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ผลไม้ก็ บ่มีนะครับ ก็ เอากล้วยนะครับเนาะมาให้เขากินไปพลางๆก่อนนะครับ กระหอกตัวนี้นะครับเนาะลงมานะครับกระจ้อนครับ ย่านเนาะแลนนี้นะครับ ไปพุ่นแล้วนะครับ เขาก็ได้กินหลายคำอยู่นะครับกล้วยเนาะ กระจ้อนพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเขาก็กลับมานะ เข้ามาเบิ่ง นกปรอดต่อนะครับ นกปรอดก็มากินกล้วยคือกันนะครับ นกปรอดสองตัวนะครับ มีตัวหนึ่งนะครับเนาะที่ กำลังกินกล้วยนะครับ นี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับว่านกปรอด กินกล้วยนะครับ ผมเห็นแต่เขากินเม็ดยานางนะครับ เม็ดยานางแล้วก็ผลไม้ต่างๆอื่นๆนะครับ แต่บ่เคยเห็นกินกล้วยเนาะ ตัวหนึ่งง่อยตอดปอดอยู่พุ่นนะครับดู พุ่มไม้พุ่นนะครับบ่กล้าเข้ามาเนาะ กล้วยเครือนี้นะครับก็ มี สัตว์ หลายหลายชนิดนะครับที่มากินนะครับ นกปรอดก็ไปแล้วนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีนะครับ